สวัสดีค่ะ นี่ก็สิ้นปี 63 แล้ว คิดว่าทุกๆคนก็คงอยากรู้กันแล้วว่าปี 64 เนี่ย ดวงของทั้ง 12 ลัคนาเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มกันจากลัคนาราศีที่ 1 เลยนะคะ ก็คือลัคนาราศีเมษ ในปี 64 นี่สำหรับราศีเมษแล้วถือว่าเป็นปีที่ดีนะคะ การงานจะมั่นคงขึ้น มีลู่ทางก้าวหน้าขึ้นเยอะแยะเลย แต่ลู่ทางนี้ก็อาจจะมาจากการแก้ไขปัญหา อาจจะมีอุปสรรคมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าจัดการแก้ไขปัญหาได้ดี ความสำเร็จก็จะลอยมา ช่วงนี้การงานมีโอกาสขยับขยายปรับปรุงครั้งใหญ่ ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงทั้งรูปแบบงาน หรือระบบงานเลยก็ได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเนี้ยจะส่งผลถึงกระเป๋าตังค์ของคนราศีเมษด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงที่รายได้เยอะ แต่รายจ่ายก็มากตามไปด้วย เรียกว่าเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวากันเลยทีเดียว แต่ก็เป็นรายจ่ายเพื่อความก้าวหน้า เพื่อจะสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับชีวิต พอถึงเดือนเมษายนสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปทั้งหมดเนี่ย ก็จะเริ่มออกดอกออกผลแล้วค่ะ ต่อมาลัคนาราศีพฤษภนะคะ ถือว่าเป็นลัคนาที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หน้าที่การงานจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการย้ายงาน เปลี่ยนระบบ ปรับโครงสร้าง หรือคุณอาจจะมีการสร้างบ้าน ซื้อบ้าน ซื้อรถ เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น หลังจากที่คุณต้องอดทนมานานก่อนหน้านี้ พอเข้าเดือนเมษาแล้วเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานก็จะยิ่งเห็นชัด ธุรกิจที่ลงทุนไว้ก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางให้ดอกออกผล จะมีผู้ใหญ่หรือเจ้านายให้ความช่วยเหลือ สนับสนุนเป็นอย่างดี การงานที่ต้องเดินทางไกล หรือติดต่อร่วมงานกับคนไกลเนี่ยจะให้ผลดีค่ะ คนลัคนาราศีเมถุน ปี 64 นี้ชีวิตก็ยังคงอยู่กับความเปลี่ยนแปลง แต่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ สิ่งเก่าๆ เรื่องเก่าๆ ที่เคยต้องอดทน ก็กำลังเริ่มดีขึ้น ทั้งหน้าที่การงานธุรกิจ หุ้นส่วน แล้วก็ชีวิตคู่ด้วย จะมีเกณฑ์ย้ายงาน เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนงาน ช่วงแรกๆก็อาจจะมีขลุกขลักบ้างนะคะ แต่ว่าพอผ่านเมษาไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะเริ่มดีขึ้น ส่วนเรื่องชีวิตคู่เนี่ย ก็ขอให้พูดคุยกันดีๆ พอเข้าเมษา 64 แล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะเบาลงไปเองอะค่ะ ต่อไปลัคนาราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ยชัดเจนมากว่าความรักกำลังถามหานะคะ แต่ว่าความรักของคนราศีกรกฎรอบนี้เป็นแบบสุขปนเศร้าเคล้าน้ำตา ก็ต้องเลือกดูนะคะว่าจะบูชาความรักมากกว่า หรือว่าจะรักตัวเองมากกว่า ส่วนเรื่องธุรกิจการงานเนี่ย ช่วงนี้ต้องระวังมีปัญหากับหุ้นส่วนลูกค้าคู่สัญญาคู่เจรจา แจกแจงรายละเอียดให้ดีจะได้เข้าใจตรงกันทั้งสองฝ่ายนะคะ คนราศีกรกฎเนี่ยก็ถือว่ามีโชคนะคะ ที่เคยป่วยอยู่ก็จะหาย ปัญหาเก่าๆที่มีมาก็จะเริ่มคลี่คลายลง คนราศีสิงห์เนี่ยปี 64 เป็นปีแห่งการต่อสู้ แต่ก็เป็นการต่อสู้แบบสู้แล้วรวยนะคะ การงานเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหา รูปแบบของงาน หรืออาจจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ ธุรกิจต่างๆที่เคยเริ่มไว้จะมีเรื่องมาให้ทดสอบฝีมืออยู่เสมอ แต่พอเข้าเมษาปัญหายุ่งยากต่างๆก็จะเบาลง แต่ก็ยังคงต้องระวังเรื่องหุ้นส่วนหรือคู่ค้า หรืออาจจะได้คู่ค้าใหม่ก็ได้ คนที่ไม่โสดก็คุยกับแฟนให้ดี ก็ balance ชีวิตกับงานให้ดีนะคะ ราศีกันย์ปี 64 นี่ถือว่าดวงดีนะคะ อุปสรรคอะไรที่เคยมีก็คลี่คลายลง ใครอยากมีบ้านอยากสร้างครอบครัว ช่วงนี้เหมาะมาก เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะเริ่มโครงการใหม่ๆ จะลองหาอาชีพเสริมทำดูก็ได้ ขอแค่ให้เป็นอะไรที่คุณสนใจและสนุกกับมันก็พอ คนราศีตุลปี 64 นี่เป็นจังหวะเหมาะเพราะว่าดวงอสังหากำลังขึ้น ถ้าใครมีกำลังทรัพย์มากพอนะคะ ก็สะสมบ้านที่ดิน ทรัพย์สินไว้ ส่วนด้านโชคลาภก็ถือว่าเข้มแข็ง เวลาจะทำอะไรใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ก็เอาอยู่ค่ะ ในด้านครอบครัวให้ระวังอย่าสังคมมากไป คนที่บ้านอาจไม่พอใจ หรือเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดก็อาจจะมาขอความช่วยเหลือ แล้วสร้างปัญหาให้กับครอบครัวของคุณแทนได้ ราศีพิจิก ช่วงปี 64 นี้ก็ยังคงเป็นปีแห่งความเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการจัดระเบียบชีวิตใหม่ ไม่ว่าจะย้ายบ้าน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนรถ หรือแม้แต่เปลี่ยนรูปแบบชีวิต ช่วงนี้คนราศีพิจิกควรจะออกไปข้างนอกบ้าง ทำสังคมให้กว้าง เทคคอร์สบ้าง เรียนเพิ่มเติมอะไรบ้างก็ได้ หรือทำอะไรในเชิงสร้างสรรค์ ทำสังคมให้กว้างขึ้น ก็จะพาโอกาสใหม่ๆเข้ามา คนราศีพิจิกช่วงนี้ถ้ามีคนเข้ามาจีบ ให้ดูยาวๆ อย่ารีบร้อนตัดสินใจนะคะ คนที่รอเราได้ถึงจะเป็นคนที่รักเราจริงค่ะ คนราศีธนูความมั่นคงร่ำรวยกำลังรออยู่นะคะ ขอแค่ทำงานให้หนัก ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็อย่าบ่นอย่าท้อ ใส่ใจรายละเอียดให้มาก ชั่งน้ำหนักให้ดี สำเร็จแน่นอนค่ะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าคนใกล้ชิดจะแนะนำผิดพลาดได้ เขาอาจจะหวังดีก็จริง แต่คำแนะนำของเขาอาจจะไม่เหมาะกับสถานการณ์ของเราก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องเช็คให้ชัวร์เพื่อความสบายใจ พอถึงเดือนเมษาแล้วเนี่ย ความกดดันก็จะเบาลง งานทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นค่ะ คนราศีมังกรเนี่ยช่วงนี้ชีวิตจะมีความมั่นคงมากขึ้น จิตใจจะหนักแน่นขึ้น มีความอดทนสูงขึ้น จะมีจิตใจละเอียดอ่อน มีสมาธิดีขึ้นนะคะ แต่ก็อย่าคิดมาก คิดเยอะ อย่าระแวงจนเสียโอกาส ถ้าจะเริ่มทำอะไรเนี่ย ถ้าคิดว่าได้จังหวะเหมาะแล้วก็คว้าโอกาสไว้ก่อน ค่อยๆคิด ค่อยๆทำไป ปรับไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจก็ได้ เพราะว่างานเนี่ยเราปรับได้ แต่โอกาสเนี่ยมันไม่ได้มีมาบ่อยๆ พลาดไปก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะมาอีก จริงไหมคะ คนราศีกุมช่วงนี้ชีวิตจะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่บ้าง ก็มีเกณฑ์เปลี่ยนงาน ย้ายงาน หรือเปลี่ยนรูปแบบงาน เนื้อหาของงาน หรือแม้แต่ซ่อมบ้าน ย้ายบ้าน ซื้อบ้าน ซื้อรถ แต่ช่วงนี้คนราศีกุมเนี่ยก็ต้องทำตัวโลโปรไฟล์หน่อยนะคะ อย่าทำอะไรโฉงชาง จะทำอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังตัวให้ดี เตรียมแผนสำรองเผื่อไว้นะคะ พอเข้าเดือนเมษาแล้วสภาพการเงินก็จะดีขึ้น ก็กลับมาร่าเริงสดใสได้เหมือนเดิม คนราศีมีนช่วงนี้การงานการเงินกำลังรุ่งมาแรงมาก โดยเฉพาะด้านอสังหาบ้านที่ดินช่วงนี้จะเด่นมาก ใครอยากขายบ้านขายที่ช่วงนี้มีโอกาสสูง ช่วงนี้คนใกล้ตัวบางคนอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ก็อาจจะมาตีสนิท เพราะมีจุดประสงค์แอบแฝง ต้องลองสังเกตดูให้ดีๆนะคะ แต่ก็อย่าระแวงไปเสียหมด เพราะเพื่อนคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกคน คนดีๆยังมีอีกมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคำทำนายทั้ง 12 ราศี คำทำนายนี้เป็นคำทำนายคร่าวๆนะคะ ถ้าอยากจะให้แม่นจริงๆเนี่ยต้องดูจากวันเวลาเกิดของคุณด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ